แต่เพิ่นเอ็กโกนะเพิ่นว่าผู้ชายว่าแต่หมู่ท่วงน้ำบ้านหาผู้หญิง
อืมตามมันที่ว่า
อืม
เชื่อว่าบ่ได้เนาะ
แม่น
ยังเชื่อว่าบ่ได้ได
ตามผู้เฒ่าผู้หยังเพิ่นว่าเนาะตามความเชื่อว่าซั่นซะเอาเด็กน้อยมาอันเหยียบเบิ่งหั้นนะเนาะ
แม่น แม่น
เคยอยู่บ่ในบ้านเจ้าก็เคยบ่
เคย
โอ้
เคยเหยียบ
มื้อนั้นคือเห็นอันลูกเบาดีบ่
แม่น
กับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเบิดสมองสบอนเนาะว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวหรือฝั่งไทยว่าจะอยู่ภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศพี่น้องเอ้ยทางบ่เวียงเองก็มาทางบ้านนาแพกพี่น้องเอ้ยเนาะมาหาทางครอบครัวของน้องต้าอีกเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาได้เข้าไปหาเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะไปไปเบิ่งไปชมกันโอเคพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งทางกันบ่าวบ่าวนุ่มบ่ชื่อเพิ่น <laughs> โอ้แดดก็บ่อยากเช่าเนาะอ่าเตะโดยโดยสบายดีเด้อ
สวัสดี
อ่าอันนี้ฮ้อนนี่บ่แหลนเจ้านะ
เออตะคานี่แหละ
อันนี้เจ้าสิเฮ็ดหยังฉัน
เฮ็ดบอลผูกเป
อ๋อสิผูกเปใช้ห่มนี่เออสบายดีทั้งน้องต้าน้ำกินข้าวบ่
โดยมาเด้อกินข้าว
เออกินข้าวกับหยังเจ้าเอิ้นน่ะ
ปลากระป๋อง
บ่แม่นเจ้าเอิ้นบ่ได้แบบนี้พ่อหมา <laughs> เออกับปลาว่ะกับปลาแม่น
ข้าวกับกับปลา
โดย
ปลากระป๋อง
โดยโดยเอ้าสบายดีโดย
สบายดีเด้อพ่อแพทย์เด้อ โอ้ย
โอ้สบายดีเด้อน้องต้า
โดยสบาย
อืมเพิ่นสิเฮ็ด
กินข้าวครับ
บ่อน
อัน
ผูกเป้พี่น้องเอ้ย
ปองปลาเนาะอ่า
เออ
สบายดีอ้ายสบายดี
แต่กี้คิดว่าเพิ่นเฮ็ดนั่นดักเนาะ
เลย
เฒ่าไปเอามาพุ่นน่ะ
แม่น
อ๋อม้างเอาน้ำเถียงบ่
บ่ของเขากะของเก่าเขาได้เขาให้
โอ้เสาเก่าเขาให้โอ้เป็นไม้แกนยังดีอยู่เด้อจ้ะ
ไม่แดงเนี่ยน่ะ
อืมคักๆอยู่
โหดจริงๆวะ
นะพี่น้องเสาเก่าเพิ่นพี่น้องอืม
น้ำเย็นบ่นี่
พี่น้องเอ้ยเป็นเสาเพิ่นเอาให้เนาะเอาไม้ใช้มาใส่บัดเอาไม้มาซบใส่โอ้
หลาย
ไม้อันสิตัดเฮ็ดลักหัวเลยบ่ไม้อันนี้นะโอ้หลายอยู่เนาะห้านลงต้นหนึ่งนี่ก็คือว่าได้ลักหัวได้เติบ
ครับ
อืมคาดว่ามื้อใดอันสิได้มั่งเถียงมั่งหยัง
ว่าสิมั่งมื้อนี้นะ
โอ้เพิ่นมื้อย่อเฮือนนี่ได้ใช่สิได้เฮ็ดเหิงเติบบ่มื้อใดหามื้อได้แล้วบ่
จังว่าเพื่อมั่งมาแล้วก็ย่อเลย
<laughs> อ๋อ ย่อเลยพอได้อยู่เลยเนาะอืมอ่าบ่มีพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวกับเจ้าขุดหูน้อยโพดขุมน้อยโพดไม้มีแต่ไม้ใหญ่
เฮ้ยไปแบกคือบ่มีคือว่าจะซื้ออยู่บ่มีไปแล้วแล้วทางเข้ามาน่ะ
เลยเลยเลย โอ้เนาะค่าว่าได้ดินได้รอนนี่แบบว่าได้นี่นี่คือว่าออกมาอยู่นี่คุมื้อบ่ได้อยู่ตอนเว้นนี่บ่ได้อยู่อยู่พุ
แม่น โดย
โอ
ลักใหญ่ดี้น้อยเนาะ
ตอนเว้นนี่บ่ได้อยู่พุ่นพี่น้อง
โดย
ลังนึงนี่สิใส่เบิดเลยบ่
ยามมื้อเช้าแล้วก็ย่างมายามมื้อแลงก็ย่างเมือ
อืมมายามอันมื้อเช้าตอนแลงน่ะมื้อเว้าง่ายๆว่าแบบเรายังเที่ยวไปไร่ไปนาอยู่เนาะ
โดย
เออน้องเอ้ยปกติชุ่มมันพวกเขาเบาดีบ่หยังเพิ่นมานี่จักโมงเพิ่นมา
หาทางน้องน้องต้าอีกพี่น้องเนาะ
ตอนแลงบ่
ตอนแลงบางทีก็
โอ
ช่วงอากาศเย็นเนาะน้องต้า
บ่ตอ้น แม่น
อ่า
ตอนนี้อากาศร้อนคือว่าน่ะ
นี่อากาศร้อนโอ้ยร้อนแรงดีพี่น้องของรับตับใหม่
อืมเออนี่น้องตาก็ไปย่อ
ได้เสามาเมื่อกี้นี่เพิ่นให้ซื้อบ่หรือว่าจั่งใดน้องต้า
บ่ เพิ่นให้ซื่อๆแบบทาง เด้ ทางอ้ายเพิ่นนี่เด้
โอ
อ๋อ้
ทางอ้ายของ
ลูก แม่น
บ่าวนุ่มบ่าวนุ่มได้ชื่อแล้วเนาะ
โดย
อื
<laughs> ข้อยก็ลืมเลย
ม <laughs>
ผู้ที่มาขุดขุมช่วยเด้ เพิ่นให้
อืม
อืม
เลยเลยเลย
เพิ่นให้ใช้แล้วเพิ่นก็ให้
เออ เพิ่นชุมเพิ่นอาศัยชุมเพิ่นนี่แหละสิได้มาปลูกเฮือนช่อยนี่เนาะ
โดย
มือย่อขึ้นนี่ไปม้างตัวนั้นอีก
เพื่อม้างตัวนั้นมาอีก
อืม
ย่านแต่ต้นบิ๊กเห็นได้มันนั่นไก่เนาะ
โดย
บัดเวลามันลมมันหยัง
แม่นเขาเจ้าบ่ตัดบ่
บ่ เขาเจ้าบ่ตัด
เราก็ให้เพิ่นตัดแล้ว
<laughs>
เนาะเพราะว่ามันอยู่ใกล้เรือนใกล้ชานเราเทื่อลมมามันหักเฮ็ดจั่งใดนี่มันสิใกล้นี่แหมมันฟาดลงมานี่ก็สิบ่เรียบร้อยแล้วบ่
เพิ่นอืม แม่ก็คิดย้านอยู่
ย้านอยู่ใดให้เพิ่นตัดให้เพิ่นบักอันนี้เราก็
เพราะว่าต้นอันนี้เคยเห็นมันตั้งเทื่อมันก็ขาดครึ่งเนาะเนาะ
แม่นบางเทื่อลมเอาไปก็ขาดครึ่งเลยหั้นนี่
มันบ่ มันแบบว่ามันบ่มั่นหั้นนะ
แม่น
แม่นเราก็คิดย้าน
อืมฮ้อนแฮงมื้อนี้พี่น้องเอ้ยน้ำในก็บ่มีเนาะบนอยู่บนเช้าก็ยังบ่มีน้ำมีในแต่ว่าก็ได้ยินข่าวๆมาแล้วก็คือสิเพิ่นสิเฮ็ดแบบอ่าเชิบๆมาทีละอย่างแบบเดียวกับที่ดินนะอันนี้
แม่น
<laughs> ที่ดินก็ตอนแรกก็ข้าวบ่นั่นบ่นี่เนาะ
แม่น
เออแล้วก็ได้ยังดีแบบว่าได้มาอยู่ใกล้น้องหมู
โดย
พอได้ใช้น้ำใช้ในน้ำเพิ่นเออเจ้ากับน้องหมูนี่เป็นหมู่เดียวกันติ
แม่น
อืม
โนรุ่นรุ่นเดียวกัน
พอเป็นได้เห็นเนาะพบพ่อเนาะ
แม่น
ได้เห็นคลิปแต่ว่าท่านได้อันนั้นออกมาอยู่หันอยู่เถียงกันแต่ตะกี้ก็ได้เข้าคลิปเข้าหยังน้ำเพิ่นอยู่บ่
แม่น แต่ก่อนก็ไปไสก็ลงคลิปนำกันนะ
เออ อ๋อเลยเลย
อ๋อ เจ้าเฮ็ดคลิปแบบแบบใดเฮ็ดทั่วไปนี่บ่ถ่ายกับน้องเพิ่น
แม่น แบบไปหั้นไปนี่แล้วก็พากันถ่ายนะ
อื
อ๋อ
ม
ไปขุดกระปูกระแป้งแบบนี้บ่
แม่น
<laughs>
<chuckles>
ง่ายๆเคยเด่นนำกันตั้งแต่น้อยแล้ว เป็นหมู่เป็นพวกกันแล้ว
แม่น
โดย
บ่ได้ไปอั่นอ้ายเพิ่นบ่ได้ไปติดที่จันทน์บ่
เพิ่นบ่ได้ไปเดี๋ยวนี้
แต่ก่อนไปอยู่บ่
แต่ก่อนไป
ได้หลายบ่ไปติ
พอคน
ก็บ่ได้หลายบางมื้อก็ได้มื้อละร้อยโต
โอ้สมควรเด้หนุ่มร้อยโต
ก็ขายก็ห้าสิบพัน
อืมร้อยโตนะ
โดย
อืมโอ้ยพี่น้อง
เพราะว่าคนในหมู่บ้านนี่เพิ่นได้หาติดแมงจีเจาะจีจันและข่อยมาตอนนั้นข่อยเห็นจุเพิ่นขายอยู่
โอ้ร้อยโตประมาณห้าสิบพัน
โดย
โดย
เดี๋ยวนี้บ่ได้แล้ว
เดี๋ยวนี้ร้อยหนึ่งสามสิบเดี๋ยวนี้มันมันมันหลายเลยนะอ้าย
อ๋อ
อ๋อแต่ว่าแม่ง
แบบมันหลายเลยเด้
จักจั่นหลาย
จักจันหลายแล้วราคามันลงอีก
แม่น โดย ตอนได้ใหม่ๆซะโอ้เจ็ดแปดสิบเขาขายร้อยหนึ่ง
อืม
อืม
<coughs> มักน้องบ่ได้ขายทางจักเทื่อมีแต่เลาะขายนำบ้าน
โดย
อ๋อคำออกไปขายอยู่นอกพุ่นก็สิแพงอีก
แม่น
จะสิ
ราคาหนึ่งอีกเนาะ
แม่นจะสิแพงกว่าเก่าแพงกว่ากัน
โดย
เฮาบ่มีรถมีรางอีกเนาะ
โดย
ราคามันก็สิ
เราได้แต่มาอั่นเผาที่ดินใหม่เนาะเดี๋ยวนี้ก็ได้โอ้พุ่นเด้เจ้าสิขึ้นนั่งบ่เปนี่
โดย
ผูกคักๆได้ผูกดีๆได้
โอ้ เพิ่นขึ้นเอง
<laughs> บัดเมียขึ้นไปนั่งเนาะห้วย
เจ้าระวังนะเจ้าว่าขี่เปนี่ก็แนะนำบ่อยากให้อั่นนั่งพี่น้องเนาะอย่ามันขาดมันหยังหั้นนะ
แม่น
เราเฮ็ดหยังก็ต้องระวังถือผ้าคาท้อง
ระวังในช่วงนี้
โดย
แม่นสิไปนั่งไปโลดมันก็มันระมัดระวังมันบ่คือคนทั่วไปเราผูกเราไว้เซาเมื่อยเองเลา
แม่น
<laughs> เราผูกสูงส่ำเดะน่ะลองมึงดูเย็นอยู่บ่มันก็แดดแล้วอ้ายยามแลงอะบ่แดดบ่มันไปจั่งซี้เนาะ
แต่ออกมาอยู่พี่มีเอื้อน้องเดียวอยู่บ่เพื่อนแถวๆนี่
แม่นก็น้องหมอแล้วก็เฮือนนั่นเด้
เอื้อน้องเอื้อน้องเจ้านะ
อ๋อพี่น้องคือกัน
โดย
อ๋อยังใช้อยู่ซะ
อืม
แล้วหันนี้ยังว่าพอได้ไปเด่นไปหัวมีหมู่ปะหมู่เว้า
แต่ว่าติดทางแนวนี้ดีแนวหนึ่งเนาะบ่เวียงเนาะเรามาอยู่ซี้เนาะมันสบายเวลาอันนั้นก็ได้
โดย
ต่อไปก็สิเป็นบ้านเบิดนะแถวนี้แต่เพราะว่าดินเพิ่นเฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกไว้แล้วเนาะ
แม่น แม่นเขาเจ้าซื้อหมดเลยเด้
แม่น
อืม
เป็นล็อกเป็นล็อก
อืม อืม
อืมพี่น้องดีใจนำเนาะคือว่า
อันนี้เพิ่นก็สิมาปลูกคือกันจักข้างๆนี่
แม่น
เนาะเสาเพิ่นบักใหญ่ๆหนึ่งเสาไม้แดงซ้ำ
โดย
อืม
มันกันน้อย
ไม่ได้ไปถ่ายคลิปเดี๋ยวนี้เนาะ
จะบ่ได้ไปถ่ายคลิปเดี๋ยวโอ้ย
<laughs> เออ
โอ้ไฟตัวยังก็ได้
เออ เออ อืม
อา
ค่าไร่ที่ดินนี่นอนรับอยู่บ่ค่าไร่ที่ดิน
โดย
ฮะย่านวะ
ยันว่าดีใจบ่
ย่านว่าดีใจแบบนอนบ่รับไปค่ายแบบคล้ายๆแบบว่าคนเฮาถือเลขถือหวยนะเนาะ
ดีใจ
โอ้ก็หลายพอสมควรแหละซาวพอแพทย์ว่า
โอ้ โอ้
ดีใจนี่
นอนบ่อยากรับพุ่นใดถ้า
อืม
เฮาเคยได้เคยหยังถือเลขถือหวยเนาะ
อืม ก็เคยพากันไปไทยไปหยังอยู่บ่แบบอืมเฮ็ดงานเฮ็ดหยัง
บ่ บ่เคยไป
อืมแบบว่า
แต่เพิ่นนี่เคยไป แต่เป็นวัยรุ่นพู้นใด
แต่เป็นวัยรุ่นโอ
โดยแต่
อืม
้
เอากันนี่บ่เคย มีแต่พาได้ไปตัดอ้อยเอา
อืมยังบ่พากันได้ไปไทยเนาะ
โดย
อา
เพิ่นบ่กล้าความนำของ
บ่กล้าข้ามน้ำของ
ย้านย้านได้น้องย้าน
ย้านบ่ ป๊าดโต
<chuckles>
<laughs>
แต่กี้น่ะนั่งเรือบ่แม่นหยังดอกนั่งเรือเนาะ
แม่น
บัดนี้น่ะขี่รถโดดเนาะบ่ต้องย้านบัด
แม่น ขี่
ขี่รถก็
ข้ามสะพาน
รถไปโลด
เมารถเด้อน้อง
บ่
โดย
อ๋อ
เออ ยังบ่ดึงเนาะยังบ่ดึงรถ ก็อยากเมา
โดย
แม่น บ่แฟดก็เมาคือกันตัวอย่างไง
บ่
เมาแดด
<chuckles>
ร้อนเหลือเกิน
อันแนะนำให้เพิ่นถ้าแม่นมันขี้ฝุ่นลงนั่นน่ะบ่
โดยป้านแหละอ้ายป้านล่ะบ่เป็นหยังอา
น้ำถือมาแต่เช้า
โอ
ลิ้นเจ้า
้
อืม
บ่กุ้มกินเด้เนาะ
บ่กุ้ม
ติ๊กหนึ่งนี่มันร้อนเหลือเกินเดะ
เขาเรียวเขาเรียวเห็ดนั่นมาเที่ยวกินแต่น้ำ
อืม แม่
มัน
นๆ
เหงื่อออก
ร้อนเด้
ๆอ๋อ
อืม แม่นแหละต้องอัน
เฮ็ดน้ำเย็นให้กินดู
แม่น
ซื้อกระตุกมาแหละฝากไว้เฮือนน้องหมูวัดเวลาคนคนมาส่งน่ะให้เพิ่นเอาลงหัน
โดย
เนาะมันใกล้กันเพราะว่าจุมเจ้ายังบ่ได้มาหาคือว่านะต่ออีกบ่โดนนี่ก็สิได้มาได้ได้ขุดเสาขุดหยังเนี่ยเนาะ
แม่น
โดย
สิได้มาทุกมื้อล่ะข้อยว่า
โดย
พุ่นน่ะตอนค่ำตอนคืนก็สิได้นอนอยู่พี่เด้อนะเพราะว่าตอนนี้เพิ่นยังบ่มีหยัง
อ๋อ อ๋อ แม่นๆเพราะว่าตอนเว็นนี่สิได้มาทุกมื้อเพราะว่าเราสิมาเฮ็ดอันนี้แหละเนาะ
แม่น
สร้างให้มันแล้วเด้ อ้ายคิดว่าจั่งใดแบบสิเฮ็ดเองบ่หรือว่าสิจ้างนี่
ละวานเพิ่นช่อย
อ๋อ
หาเอื้อน้องเนาะ
ระวังเอ้อน้อง
หาเอื้อน้องละวานเนาะ
โดย
อืม
โดย
แบบว่า หาแนวอยู่แนวกินสู่เพิ่นกินนั่นแหละเนาะ
โดย
อา ต่างหาบ้านเราก็ซื้อ
ไม่อัน
เหล้าซื้อยา
ไม่เชือกอัน เฮ็ดไว้จุอยู่กรรมอยู่หยังเพิ่นบ่ได้ถือบ่ทาง
แบบว่าจะเฮ็ดก็ได้แบบแบบจุ
ได้บ่
อืม
ได้
ถือบ่ตู้เวียง
ได้
ไม่เชื่อว่ามันอึ่งมันหยังบอกลูกบอกหยังนะถ้าผู้เฒ่าเพิ่นเว้านะ
อ๋อเพิ่นน่ะมีแนวเว้าแต่กี้เนาะ
เออ
<laughs> อ่าเพิ่นชวนหลายเพิ่นอย่าเอาไม้ติ้ว
<chuckles>
ได้
ไม้
อ๋อ
จิกไม้หยังไว้ซั่นนะ
เกี่ยวกันเด้พี่น้องเอ้ยโบราณเพิ่
อืม
แบบกระดึงเนาะว่าแล้วล่ะ
นว่า
เออแบบมันอยากดื้อแน่หั้นนะ
เสือกไม่เสือก
อ๋อ
ยังก็บ่พัง
เออ แม่
<chuckles>
เออ ตามคำผู้เฒ่าเพิ่นเว้าจากได้คุมื้อนี่ก็สิพัฒนาไปไปแบบใหม่นะบ่เพราะว่าบางคนก็บ่ได้ใช้ฮอดพื้นอยู่กอกอยู่กำเนาะ
แม่น
แม่น
อ่ากินยาหยอกยาเย็นเพิ่นเว้า
แม่น
อืม
แต่ว่าทางพี่หาเอาไม้เชือกก็ได้
บ่
หากแต่บ่ให้ปนแบบไม้เชือกแล้วไม้เชือกเลย
อ๋อบ่ให้เอาไม้ปน
อ๋อ ให้ไม้อย่างเดียวเบิด
โดยแม่น คันถ้าว่าเอาไม้จิกก็ไม้จิกเลย
อืม
อืม
เนาะๆ
กองนั้นไม่เชือกเบิดเลยบ่น่ะ
บ่ปนกัน
ปนกัน แต่ว่าเราสิเลือกไว้ก็สิได้อยู่เนาะ
เพราะ อืม
ได้
บางคนก็คำว่าบางคนก็คำว่าไม้ไม้บ่ถูกมันหยังก็บางเทื่อก็ตาตูบตาหยังก็มีเด้
หลายอยู่เนาะ
แม่น
แม
อ่า
แม่น
่น
ไปอยู่ใครอยู่กรรมนี่บ่คือกันเด้แต่ละคนน่ะ
บางคนก็บ่เป็นหยัง
แม่น
แม่น
ผู้มันแพ้ผู้บ่แพ้
แม่น ผู้แพ้ ผู้บ่แพ้คือว่าล่ะ
ถึกไม้ดูไม้หยังนี่ก็จนตาไข่ตานมผู้บางคน อ่าเชื่อว่าไปชื่อทานเขานะเฮาบ่จักไม้เด้เนาะ
แม่น
ชื่อทานเขามาใช้แบบนี้
ถ่านแล้วเขาป่นเด้
โดย ไม่หยังไม่ยา ปนๆกัน
โดย
อืมเนาะยังดีเท่าว่ามีโฮมมักเป็นนี่
แม่น
พอได้เฮ็ดโฮม
ไปบักนี่ก็แล้วโลด บ่มีหน
โอ้ยบ่บ่บ่ว่า
โดย
ร่มโซน
ก็ได้มันบ่สูงปานใด
แม่น
เฮ็ดโฮมเลย
แม่นมีแต่อ่าไม้พื้นมันบ่ให้น้ำยันว่าน้ำมันหล่นลง จักหน่อยรถล่างเข้ามาเหยียบตีนรถทัวร์
หลายคนอยู่เด้อบ่ให้บัก
อืม บ่เฮ็ด
บ่ว่าก็ได้
แต่
ร่มเนาะ
อ่าแต่บ่นั่นก็บ่บักไว้
เอ้
กินเมี่ยงกินหยัง
เพราะว่ามันกินหมากมันก็ได้เนาะ
โดย
ได้
แม่น
มันแม่นยามนี่บ่มันเป็นหมาก
ยามนี่แหละ
มันวิดแล้ว
หากมันวิดแล้วนี่
อ๋อ
กายยามแล้วนะ
มันหล่นมันอันนั้นมัน
อ๋อ
หากเป็นบางกกวัดว่าแล้วบางกกก็ แบบมันมักล้านะ
อืมมันก็
ก็ยังมัก
อ๋อ
เป็นเนาะ
อยู่
อืม แบบช่วงอันนั้นนี่บ่ ช่วงนั้นก็เป็นบ่ ช่วงอันที่เราดำนานี่เป็นบ่
หึ
บ่ ช่วงดำนาบ่ได้เป็น
บ่เป็น
บ่เป็นบ่
บ่เป็นช่วงดำนา
มันสิเป็นช่วงเราเกี่ยวข้าวแล้วนี่เนาะ
แม่น
เริ่มแล้ว
อ๋อ
เออ
เริ่มดอกแล้ว
เริ่มดอกเริ่มหยัง
อืม
เอาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
อืม
หว่างเดือน หลังนี่ยังได้กินอยู่
อืม
นี่มัน กินไปแล้ว โอ้มาส่ง
อืม ร้อนซ้ำออกมาอยู่พี้ก็ได้ รถเขาเจ้ามาส่งหยัง ส่งหลังหลังคาเนาะ
ไป อัน ผากท้องนี่แบบว่าเพิ่นเว้าผู้หญิงบ่คือผู้ชายลูกเจ้านี่
ผู้ชาย
ผู้ชาย
โดย
โอ้
ได้ลูกชายก่อนเนาะ
ใช่ฮะยังเว้า
โดย
แต่อั่น
บ่ได้เลยพอแผนยังพันธงบ่ได้เลย
แม่น ยังฟันธงบ่ได้ อยู่ไสล่ะ อั่น ที่ อ่า ไปผ่านี่
อยู่ น้องหาไปเอ็กโกอยู่ดงเห็น
โอ้
ไปเอ็กซเรย์เบิ่งหั้นนะ
โดยโดยโดย
อืม แบบเป็นห้องหมอใหญ่เลยบ่
อยู่ในบ้านนี่สุขศาลานี่บ่มีบ่
แม่ มีสุขศาลาในบ้านค่ะ แต่ว่าน้องเมือผากท้องน่ะเมือผากอยู่นี้
อืม
โอ
อยู่สุขศาลาเนาะ
้
โดย
แต่ว่าไปพู้นแหล้วเราสิ เพิ่นสิมีเครื่องโกเครื่องหยังเนาะ
โดย
เครื่องเอโกแบบสี่มิตินี่เนาะ
โดย
สิเห็นชัดเจน อืม
แต่เพิ่นเอ็กโกน่ะเพิ่นว่าผู้ชายว่าแต่หมู่ท่วงนำบ้านหาผู้หญิง
อืมตามอันที่ว่า
อืม
มันเชื่อว่าบ่ได้เนาะ
แม่น
ยังเชื่อว่าบ่ได้เลย
ตามผู้เฒ่าผู้หยังเพิ่นว่าเนาะตามความเชื่อว่าซั่นซะเอาเด็กน้อยมาอันเหยียบเบิ่งหั้นนะเนาะ
แม่น แม่น
เคยอยู่บ่ในบ้านเจ้าก็เคยบ่
เคย
โอ้
เคยเหยียบ
มื้อนั้นคือเห็นอันลูกเบาดีบ่
แม่น
อ่า
นึกว่าลี
แล้วเป็นอะไร
น่ะเพิ่นว่าผู้ชายแบบเหยียบสองตีน
อ๋อ
โอ้แม่นแต่ผู้หญิงสิเหยียบตีนเดียว
ลูกบอดีผู้หญิงน่ะวะ
<laughs>
ลูกบอดีน่ะ
ลูกบ่ลีผู้หญิง
เออบัดนี้เหยียบสองตีนบ่ลูกบอดีเหยียบ
เหยียบสองตีน
ก็แสดงว่าผู้หญิงลูกเจ้าแม่นบ่ผู้ชายบ่
บ่ คือว่าเหยียบสองตีนบ่มื้อ
เหยียบสองตีนก็เป็นผู้หญิงเนาะคำผู้หญิงคือกันเนาะ
อา แม่นแต่ผู้หญิงคือกันสิเหยียบตีนหนึ่งไง
แม่น <laughs>
<laughs>
บ่สิเหยียบตีนเดียวนี่แหละมื้อน่ะเพราะว่าได้ยิน
เออ
อ๋อก็แสดงว่าผู้ชาย
เอื้อยเพิ่นเว้าอยู่โอ๊ยว่าสิเป็น
เออ
ถ้าเหยียบตีนเดียวนี่
ผู้ชายว่ะ
คำว่าเหยียบตีนเดียวนะเป็นผู้ชายเพราะว่าอ่า ผู้หญิงเหยียบเนาะ
แม่น
เออ
แม่นแหละลูกบ่ลีเหยียบมื้อน่ะตีนเดียว
เด้อ ว่าหลายหลายคนคือว่าวันเนี้ย
แม่นหลายคนในบ้านผู้นั้นก็โอ๊ยผู้หญิงผู้หญิงว่ะ
อืม
บ่ได้ดอกผู้ชายว่ะ หลายคนท้วงนะ
อืม อ่าก็เริ่มมาสองสามมื้อนี่บ่มานี่
แม่น
เออ
อือฮึ
แต่กี้เพิ่นไปเบิ่งอยู่ใช้ให้ชุมเจ้าที
เบิ่งในบ้านแหน่แล้วก็
อ๋อชุมเจ้าเลือกยังออกมาอยู่นอกพี่บ่
อยู่นี่แหน่ บ่ก็แบบเพิ่นเพิ่นเลือกให้
เพิ่นเพิ่นเลือกให้เนาะ
โอ
นะอ้าย
้
แต่ว่าทางอ้ายๆเพิ่นไปเบิ่งแล้วมันบ่เหมาะบ่หยังแหละเพิ่นบ่ซื้อเนาะ
แม่น
อ่ามาเห็นอยู่นี่แหละมันเหมาะมันงามดินงามแหละเพิ่นซื้อให้แบบนี้นะ
โดย
อ่าตัดสินใจซื้อ
อืม
แบบเพิ่นก็เบิ่งหลายหม้องอยู่นะแบบมัน
โดยโดย
แม่น
บ่เหมาะบ่สมราคมราคาให้เพิ่นแหละ
แม่นเบิ่งหลายหม้องหลายที่หลายบ่อน
อืม
อืม อันนี้คือก็ถือว่า สะดวกสบายอยู่ดอกบัดต่อไปก็ได้
โดย
เอ้าตัวเวียงมีหยังสิถามอยู่บ่
<laughs> มีหยังแหน่ตัวเวียง
เออ
แต่มาเบิ่งมาอันนั้น
ร้อน ร้อนเหลือเกินเนาะตัวเวียงเนาะ
ต่างแม่นต่างนั่งอยู่ห่มอยู่หยังบ่มีห่มเลยแถวนี้นะ
เออนั่งอยู่ห่มอยู่หยังแล้วถามกันไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เป็นจั่งใดแบบนี้อะนะ
อืม
บ่จักแฮมแดดบ่จักแฮมไผเนาะ
แดดอ่อนเพิ่นบ่จังสินั่น จังสิไปหาเอาเสามาอีกคือว่าแนวใด
พอแล้ว
หมดเท่านั้น
เบิด
หมดแล้ว
มื้ออื่นมื้ออื่นพู้นใดบัดนี้
เท่านี้บ่ โอ
มีแต่หาเก็บไม้แล้วมื้อนี้กองไว้
้
โอ้แบบว่าแดดอ่อนแล้วเราสิเมี้ยนไม้เมี้ยนตอกกดไว้
เอ้า สมมุติว่าสิไปม้างตัวนั้นมาเฮ็ดนั่น บัดนี้ชุมเจ้าสิไปนอนใช้มันสิแล้วบ่มื้อเดียวเฮ็ดมื้อเดียว
นอนอยู่พู้นก่อน
หึ
นอนอยู่พู้นท่า
นอนอยู่ไสอยู่พุ่นว่าสิม้างบ่แม่นบ่
ว่าสิม้างหยัง
บัดม้างอะนะ
นอนในเตียงหั้นแหละนอนเตียงเอา
นอนเตียงอยู่เต็นเลย
โดย
ปลุกตูบไว้ก่อน
แม่น
อ๋อ
อืมอยู่ไกลหมู่คือบ่มานอนอยู่พี่โลด
มันปัดปะเครื่องหั้นนะอ้ายเครื่องก็เพื่อเราสิแก่มาก็บ่ง่ายบัดนี้อีกรถรางก็ยาก
เออ อืม โดยโดยโดย
หารถหมู่ก็ยากหั้นนะ
ยัง อ๋อ
แม่นแม่นแม่นเราก็สินอนอยู่พู้นก่อนก็คือว่าล่ะ
โดย
อืม
ให้ทางนี้
คันมาโลดก็น้ำในเราอีกเด้
อืม
ก็หลายอย่าง
โดยโดยโดยมีแต่ว่าม้างมาหยังมาเฮ็ดแล้วแล้วจังได้ฮุบมา
โดย
โอ้โดยโดย
แม่นว่าเราสร้างครอบครัวแล้วเราออกไปออกจากเรือนพ่อแม่เลยบ่หรือว่าจั่งใดอยู่บ้านพี้
บางคนเขาก็ออก บางคนเขาก็อยู่
อยู่นำพ่อแม่อยู่
แม่น
โอ้ก็คล้ายคล้ายคือกันเนาะ
ใช่คือกันนะ
กับบ้านเราอืมออกมาสู่ชีวิตแบบนี้
โดย
อืม
โอเคเนาะบัดนี้เนาะแพทย์เนาะ
โดย
จะได้ขอตัวเดินทางก่อนบัดนี้พี่น้องเลย
แม่นเพราะว่าเอื้อยเลาก็ถ้าว่านั่นอีกแดดอ่อนแดดหยังเลาก็สิเริ่มเฮ็ดรั้วเฮ็ดหยังแหละเนาะ
โดย
โดยถ้าได้มีโอกาสเราก็สิมาหาใหม่อีกเนาะบ่าวเวียง
คนละ แม่นแม่น
ก็สิมาหาทางเอื้อยเพิ่นอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮ้อนเหลือเกินมื้อนี้ก็ได้
กินข้าวบ่อิ่มใช่มาจักเฮาข้าวมากิน
บ่
ฮะ
อ้ายสิกินข้าวบ่
อิ่มนะบ่
อิ่มแล้ว
เออ
เออกินข้าวเที่ยง
บ่ให้สู่กินข้าวได้
อืม
กินอยู่หักแบบอยากคือแบบคล้ายๆกินบ่แซ่บหั้นนะ สอง
โอ้
มันมันมันร้อนเหลือเกินเนาะ
สามคำแล้วก็เซาแม่นมันร้อน
เลยเลย
แม่นคือกันเราก็ข้าวเช้ายังบ่ได้กินเลยมื้อนี้นะ
บ่
เออ
อากาศมันร้อนบ่อยากเข้าบ่
มันจักเป็นแนวใดอะนะมันแบบอยู่แบบอยู่ได้แบบพออยู่หั้นนะ
<laughs>
แม่น
เราออกมาแล้วแบบนี้ก็ผมยังบ่ได้กินข้าวเลยหั้นนะ
โอเคเนาะวันนี้เนาะก็สิได้ขอเดินทางกลับมาสบายดีเด้อโดย
โดย โดยสบายดีเด้
โดยสบายดี
อ
โอเคพี่น้องเอ้ยก็สิประมาณนี้เนาะทางบ่เวียงเองก็สิได้ขอจบคลิปลงก่อนพี่น้องเนาะพบพ้อในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้ถือว่าเพิ่นบุกบืนอันน้ำโพนอันนี้ก็หลายเติบพี่น้องเอ้ยเพิ่นได้อันนี่เนาะพี่น้องเนาะอืมพี่น้องเอ้ยถือว่าอันพี่น้องโอ้ไม้พื้นเพิ่นก็หลายเติบก็สิประมาณนี้แหละคลิปนี้กันเนาะก็ขอขอบุญขอบคุณ เอฟ ซี แพงเบิดสุขุทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมพี่น้องก็จะได้ขอจบคลิปลงไปก่อนเนาะพบพ้อในคลิปต่อไปขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุขุทุกคนเนาะ